สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกรอบสองครับ มาต่อคลิปสองครับ คลิปสองได้บาดนี้ครับทุกคน ต่อคลิปสองครับ มาเบิ่ง ผมสิหมานบ่ทุกคน เบิ่ง เบิ่งเอา เบิ่งเอาทุกคน เบิ่ง เบิ่ง ทุกคนเบิ่งก่อนครับ เบิ่งซื่อๆ เด้อ นี่ตอนนี้ผมสิเก็บนะครับ นี่ครับ คลิปสองเด้อนี่ มันบานครับ มันบานนะครับ เบิ่ง ผมจะให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อ นี่นะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ นี่ครับ คุณนะ คุณนะครับ คุณ นี่ครับทุกคน ว้าว สุดยอดเลยนะครับทุกคน มา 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 มาเก็บ นี่มาเก็บ มาเก็บ เก็บเห็ด เก็บเห็ด ว้าวครับ ว้าว เจ้ากองแบบนี้นะครับ เมื่อวานผมก็มาอยู่เด้ครับ นะครับทุกคน ออนซอน ออนซอน นี่คือหมู่นี่นะครับ หมู่นี่มีดอกบานนะครับ มีดอกจูมอยู่แล้วสามสี่ดอกนะครับ ผมเก็บก่อนแล้วนะครับ เฉพาะดอกจูมวันนี้นะครับเนาะ ผมก็จะเอาอันนี้ออกไว้นะครับเนาะ เอาแต่ขาเพิ่นแบบจังซี่นะครับ ทุกคน เจอกันใหม่คลิป 3 นะครับ วันนี้มีคลิป 3 ให้เบิ่งอีกครับ เจอกันนะครับเด้อ สวัสดีครับผม